สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ วันนี้นะคะมาพบมาเจอกับเซียนส่องนะคะ เป็นช่วงเวลาบ่ายๆค่ะ เป็นบ่ายวันที่ 1 มกราคม 2568 ค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ ปีใหม่แล้วนะคะ วันนี้นะคะ ต้อนรับปีใหม่เนาะ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านหลายคนก็อาจจะกำลังฉลองนะคะ เฉลิมฉลองกันอยู่นะคะ แต่ว่าเฉลิมฉลองเสร็จแล้ว อย่าลืมนะคะ อย่าลืมแวะเข้ามาดูเข้ามาหาแนวทางนะคะ เพราะว่าถึงแม้วันนี้จะเป็นวันหยุดราชการ แต่ว่าเซียนส่องไม่หยุดค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ เพราะอีหยังนะบ่ เพราะว่ามื้ออื่นจะฮอดจะถึงอีกแล้ว เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะ 2 มกราคม 2568 นั่นก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาล คุณพ่อคุณแม่ เพิ่นจะออกสลากมื้ออื่นนี่นะคะ เลขไทยก็ว่าได้ เลขใหญ่เฮาสิมาฮอดแล้วนะคะ พรุ่งนี้จะเป็นมื้อตัดสินนะคะ เป็นมื้อที่สิได้ฮู้แล้วว่าเฮาสิได้เฮหรือสิได้แห้วนะคะ คิดว่างวดนี้เป็นตาพาคุณพ่อคุณแม่เฮอยู่ บัดทีนี้คลิปนี้นะคะ เซียนส่องมีแนวทางดีๆของเซียนวาริชภูมิมาฝากนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ เป็นช่วงโค้งสุดท้ายของแต่ละสำนัก และก็ที่ดีที่เด็ดเนี่ย มักเข้ามาในช่วงนี้เด้อคุณพ่อคุณแม่ แฮ่งมาจ่อแฮ่งมาจันเนี่ย อย่าชะล่าใจเป็นอันขาด บอกเลยว่าที่เด็ดมักมาในช่วงนี้มากๆนะคะ อย่างเช่นแนวทางของเซียนวาริชภูมิในคลิปนี้ล่ะ บอกเลยว่าต้องตั้งใจฟัง เซียนส่องจะอธิบายสู่ FC ฟังนะคะ ว่าควรสิจับตามองในตัวใดนะคะ สูตรคำนวณเพิ่นปล่อยมานี่ โอ้ย น่าสนใจหลายอันหลายอย่างคุณพ่อคุณแม่ ว่าสิเป็นตัวเด่น หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย บ่แม่นปานนั้นนะคะ เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังในคลิปนี้ จั่งใดก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟัง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากทุกๆท่านเนาะ ซอยกันกดไลค์ก่อนเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทางช่องเนาะ ได้ให้กำลังใจเซียนส่องนะคะ และก็เป็นการขอบคุณ เป็นการให้กำลังใจนะคะ เจ้าของแนวทาง เจ้าของตัวเลขนะคะ ที่เพิ่นได้เอาแนวทางดีๆนะคะ คำนวณยากๆก็เอามาฝากเฮาแบบฟรีๆเนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ อ้าว มื้อนี้มาพบมาพ้อกับเซียนส่องเป็นคลิปแรกนะคะ ช้าแน่นะคะ เพราะว่าหลายอันหลายอย่างคุณพ่อคุณแม่คะนะคะ จั่งยากงานเครื่องเสียงนะคะ เพิ่งแต่กลับมาฮอดบ้านหว่างเที่ยงหั่นน่ะ กลับมาปุ๊บอาบน้ำแต่งโตเสร็จตั้งกล้องเลยนะคะ เพราะว่าแนวทางที่สิได้นำเสนอสู่คุณพ่อคุณแม่เบิ่งเนี่ย ยังเหลืออีกหลายแนวทาง มื้อนี้ฝากติดตามไว้นำแน่เด้อจ้า จั่งใดกินปีใหม่กะสลับกันแน่นะคะ สลับเปิดเพลงแล้วก็สลับมาเปิดเซียนส่องเบิ่งแน่นะคะ มาเปิดเบิ่งเซียนส่องแน่ เว้าผิด โอ้ย ยังบ่ทันได้ค่ำอยู่ ลิ้นพันกันแล้วซั่นดิ โอ้ เพราะว่าวันนี้นะคะเซียนส่องมีทีเด็ดหลายแนวทางเลยนะคะ หลังจากลงแนวทางของเซียนวาริชภูมินะคะ หนูก็จะมีแนวทางของ เลขวิ่งแม่นๆนะคะงวดนี้นะคะเพิ่นบอกว่าสัญญาว่าจะพาเอาคืนให้ได้นะคะ คิดว่าบ่น่าพลาดว่าซั่นเด้เดี๋ยวจะได้ไปเบิ่งกันเนาะแล้วก็มีแนวทางของเลขลับกองสลากคุณพ่อคุณแม่ บอกแล้วช่วงนี้นะคะโค้งสุดท้ายแบบนี้พลาดบ่ได้เลยนะที่ดีที่เด็ดวงในวงนอกวงนั้นวงนี้นะคะ เขามาในช่วงนี้ล่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันในคลิปถัดๆไปเนาะฝากติดตามไว้นำแน่นะคะส่วนคลิปนี้นะคะกลับมาพูดถึงแนวทางของเซียนวาริชภูมินะคะก่อนอื่นเซียนส่องขอเอาแนวทางเก่านะคะของงวดที่ผ่านมามาอธิบายสู่คุณพ่อคุณแม่ฟังก่อนสักนิดนึงเนาะเสียเวลานิดนึงนะคะแต่ว่าเซียนส่องคิดว่าเป็นประโยชน์นะคะในการดูแนวทางของเซียนวาริชภูมิในงวดนี้ค่ะ สำหรับงวดก่อนนะคะงวด16ธันวาคม67นะคะโอ้ยพ่อสิบอกงวด ปีพ่อซอย งวดปีกายนี่สันดอกคุณพ่อคุณแม่ งวดปีกายนี่นะคะของเซียนวาริชภูมินะคะน่าจับตามองอีหยังติบ่นี่ เลขมาล้านเปอร์เซ็นต์หนึ่งแล้วนะคะสองหลัก เลขติดโอ้ยเห็นบ่เลขติดบนล่างนะคะแล้วก็3นะคะหลักหน่วยแม่นๆเพราะอะไรถึงน่าติดตาม เลขมาล้านเปอร์เซ็นต์งวดที่ผ่านมา เพิ่นให้0ให้7ให้8ให้9ค่ะคุณพ่อคุณแม่เน้นไปที่7 8 9นะคะมาที่8อันนี้คือ เลขมาแน่นอนรัฐบาลไทยบ่บนกะล่างหานะรุ่นหาเทียนะว่าง่ายๆเนาะ3ตัวท้ายของรางวัลที่1แล้วก็2ตัวล่างนะคะมีตัวนี้4ตัวนี้ตรงโทรไม่เห็นแน่นอนนะคะงวดที่ผ่านมามาเลข8เป็นหลักร้อยนะคะเลขออก863บาที่นี่ถัดมานะคะเลขติดบนล่างก็คือคล้ายๆกันนะคะบนล่างนี่นะคะ3ตัวท้ายของรางวัลที่1แล้วก็2ตัวล่างภายใน3ตัวนี้ต้องมีไม้เห็นนะคะ เข้าไปทั้ง2ตัวคุณพ่อคุณแม่เข้าทั้ง3เข้าทั้ง6นะคะจับคู่กันมาในงวดเมื่อกี้เนาะ สำหรับผู้ใดที่จะเอาไป หาตัวประกบดีๆนะคะแนวทางเลขติดบนล่างของเซียนวาริชภูมิกะน่าสนใจนะคะมาที่นี่ถัดมานะคะข้างล่างค่ะเป็นหลักหน่วยแม่นๆนะคะเพิ่นให้มากก็คือมี0มี1มี3มี4มี7มา2ตัวนะคะให้มา5ตัวนะคะหลักหน่วยมา2ตัวนะคะอันนึงมาล่างก็คือ เลขล่างออก21เนาะเข้าไปที่1นะคะแล้วก็ เลขบนออก8 6 3หลักหน่วยคือ3นะคะก็มาจริงๆนะคะอันนี้คือเอามาอธิบายสู่คุณพ่อคุณแม่ฟังสักนิดนึงนะคะเพื่อ ภาษาเด็กก็คือว่าเป็นไกด์ไลน์บอกเขาเอิ้นนะเป็นสถิติเป็นแนวทางนะคะที่เขาจะเบิ่งในงวดถัดมานี่นะคะน่าสนใจนะคะในส่วนแนวทางซาเซียนส่องสี จับเด็ดๆเลยก็คือ เลขติดบนล่างเนาะแล้วก็หลักหน่วยนะคะคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่อยู่นะคะบาที่นี่เบิงหลักฐานเก่าไปแล้วนะคะเฮามาเบิงแนวทางของงวดนี้กันดีกว่าแนวทางของงวดมืออื่นนี่ละนะคะของเซียนวาริชภูมินะคะ เว้าถึงของเซียนวาริชนะคะคุณพ่อคุณแม่บ่แม่นว่าเพิ่นเข้าแต่แบบนี้นะคะเคยมี เลขจับคู่ก็เข้าเหมือนกันนะคะแต่งวดเมื่อกี้แค่งวดเมื่อกี้มันหลุดไปแค่นั้นเองนะคะเข้าแต่พวก สูตรต่างๆเนาะเลขติดแน่เลขหลักหน่วยแน่อีหยังแบบนี้นะคะ อยู่ใส่ละเขียนไว้ใส่ละโอ้นี่เด้ ดูไปด้วยอธิบายไปด้วยนะคะ นี่นะคะอันนี้คืองวดใหม่ค่ะแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ2มกราคม68ของเซียนวาริชภูมินะคะบรรทัดแรกค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็คือเลขมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะสิมี4โตในทุกๆงวดสำหรับงวดนี้นะคะเซียนวาริชเฮ็ดแล้วนะคะได้เลข0เลข7เลข8เลข9เน้นหนักไปที่เลข9นะคะ เลขมาล้านเปอร์เซ็นต์เด่นมากคือเลข9เนาะ ส่วนถัดมานะคะเลขติดบนล่างค่ะงวดเมื่อกี้ให้มา3โตมา2โตนะคะมาลุ้นกันว่างวดนี้จะเป็นจังใดเนาะสำหรับงวดนี้นะคะเฮ็ดแล้วได้เลข1เลข4เลข5เซียนวาริชบอกว่า เด่นมากๆคือเลข4ค่ะ แล้วบัดนี้ถัดลงมานะคะหน่วยแม่นๆนะคะนี่ถ้าผู้ใดมีเลขวิ่งแม่นๆนะคะเม็ดเดียวลองเอามาจับใส่หลักหน่วยของเซียนวาริชภูมิเบิงนะคะเพื่อคุณพ่อคุณแม่อาจจะถือเป็นเลขจับคู่ล่างเนาะหรือว่าเลข2ตัวบนก็ว่ากันไปนะคะงวดนี้นะคะเซียนวาริชบอกว่าหลักหน่วยมีเลข0เลข1เลข3เลข4แล้วก็เลข7ค่ะเซียนวาริชบอกว่าเด่นมากๆสำหรับหลักหน่วยในงวดนี้เด่นไปที่เลข3แล้วก็เลข4นะคะในส่วนหลักหน่วยนี้นะคะเทิงบนเทิงล่างคือกันเนาะอ้าวบาทที่นี่เซียนวาริชภูมิจับคู่มาให้คุณพ่อคุณแม่ จับคู่บนค่ะ41 45 46 49กันไปที่66ค่ะ เน้นหนักไปที่เลข41แล้วก็46นะคะสำหรับ2ตัวบน บาทที่นี่2ตัวล่างนะคะเซียนวาริชจับมาเนาะมี91 93 95 96กันไปที่54นะคะโตกันนี้เซียนซองเบิ่งจากตัวเลขแล้วคิดว่าน่าจะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะเซียนวาริชก็เลยเอามากันไว้เนาะแล้วก็จับคู่2ตัวล่างนะคะเซียนวาริชเน้นหนักไปที่เลข91แล้วก็93ค่ะ อันนี้ก็คือแนวทางเลขจับคู่ในงวดนี้นะคะส่วนถัดมาข้างล่างนี้นะคะผู้ใดอยากได้โตเด่นนะคะ งวดนี้รัฐบาลให้นะคะบนบวกล่างเนาะเด่นไปที่4รอง9นะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะคุณพ่อคุณแม่เซียนส่องก็อธิบายงวดเก่าสู่ฟังแล้วนะคะ จังใด FC ลองพิจารณาเบิ่งว่าสิจับทางตัวใดนะคะสิเอาตัวใดไป ซ่อยเฮาโชคเฮาหมานนะคะสิจับเอาเลขติดบนล่างบ่หรือว่าเลขหลักหน่วยบ่อีหยังจังใดหรือว่ามักตัวที่เซียนวาริชจับคู่ค่ะ ลองเอาไปพิจารณาดูค่ะ ก่อนอื่นแคปหน้าจอได้เลยนะคะ อธิบายหลายแน่นะคะสำหรับคลิปนี้เนาะเพราะว่าเซียนส่องรู้สึกว่า ถึงแม้ว่าแนวทางของเซียนวาริชนะคะงวดเมื่อกี้จะบ่ได้เข้าโตจับคู่เนาะคุณพ่อคุณแม่ แต่รู้สึกว่าพวกเลขติดบนล่างหรือว่าหลักหน่วยเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ มีประโยชน์นะคะสำหรับ FC อยู่นะคะ ก็เลยขออธิบายแน่จักหน่อยก็เลยสิยืดเยื้อแน่นะคะสำหรับผู้ใดบ่มักเว้าหลายก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ แต่คิดว่าน่าจะมีคุณพ่อคุณแม่ที่มักนะคะ ชื่นชอบให้เซียนส่องอธิบายให้ฟังนะคะ ก็ถือว่าเอาใจนะคะ คุณพ่อคุณแม่กลุ่มนั้นละกันนะคะสำหรับกลุ่มใดที่บ่มักเซียนส่องเว้าหลายกะ อดสาฟังเอานะคะบ่แม่นให้หนีดิบ่ไล่ดิหนูน่ะ ให้เบิ่งหนูต่อไปแต่ว่าอดสาแน่นะคะ ทนหน่อยนิดนึงนะคะ 10 นาทีแค่นั้นเอง <laughs> เอาคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะขอจบไปแค่นี้ก่อนเพราะว่ายังเหลืออีก 3-4 แนวทางนะคะ จะได้ฟ้าวอัดคลิปลงเนาะเพราะว่า จังน้อยก็สิไปงานเครื่องเสียงนำบุญนำโชคอีกแล้วคุณพ่อคุณแม่โอ้ยช่วงเทศกาลแบบนี้นะคะ จังใดกะฝากทุกท่านทุกคนนะคะ ดูแลเจ้าของนำแน่นะคะ ช่วงนี้กะรถลาหลายเนาะคุณพ่อคุณแม่บ่เป็นตาออกไปบ่เป็นตาขับรถกะบ่ต้องออกไปนะคะ ช่วงนี้ก็ ขับรถหลายพร้อมแล้วกะดื่มนำแน่นะคะ เดี๋ยวจะเป็นอันตรายนะคะ จังใดกะขอให้ทุกท่านทุกคนนะคะ ปลอดภัยในช่วงปีใหม่นี้นะคะ และก็มื้ออื่นนี่เดี๋ยวเฮาไปเฮไปรับทรัพย์พร้อมๆกันเนาะสำหรับคลิปนี้เซียนส่องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวจังใดเฮาไปพ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ